สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมีไอเดียว่าอยากจะทำให้ไฟมันกระพริบตามคำพูดหรือว่าตามเสียงเพลงนะครับ เพื่อเวลาที่เราเอาไฟไปใส่ใน figure เราจะได้เหมือนกับว่า figure พูดได้นะครับ อุปกรณ์ที่ผมเลือกใช้วันนี้ก็คือตัว Sound Sensor Module นะครับ Sound Sensor ตัวนี้จะมีลำโพงอยู่ด้านหน้านะครับ ไว้คอยตรวจจับคลื่นเสียงนะครับ แล้วก็มีขาอยู่ 4 ขานะครับ ขาบนสุดก็คือขา AO นะครับ ก็คือ Analog Out ขา ground ขาบวก อันนี้ใช้ไฟ 5 โวลต์นะครับ แล้วก็ ขา DO ก็คือ Digital Out นะครับ เรามาลองดูการทำงานของมันกันเลยนะครับ โดยเราจ่ายไฟ 5 โวลต์ให้กับวงจรนะครับ แบบนี้นะครับ ไฟก็จะติด ทีนี้ไฟสถานะ LED 1 ก็คือไฟเลี้ยงนะครับ ไฟ LED 2 ก็คือตัวเซ็นเซอร์จะกระพริบเมื่อมีคลื่นเสียงนะครับ โดยที่เราจะต้องตั้งค่านะครับ เริ่มต้นให้สัญญาณไฟ LED 2 เนี่ยดับก่อน แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาลองทำ test ดูนะครับ
อ๋อจริงสิต้องใช้เครื่องนั่น รวมหามาเครื่องรวบรวมเศษเล็กเศษน้อย
แบบนี้นะครับ พอมีคลื่นเสียงมากระทบที่ไมโครโฟนเนี่ย ไฟ LED 2 ก็จะกระพริบตามจังหวะของคลื่นเสียงนะครับ ทีนี้เราลองเอา LED มาต่อที่ Digital Out นะครับ กับไฟขา ground นะครับ เราก็เอาหลอดไฟนะครับ ไปใส่ไว้ข้างในให้ตรงกับปากของ Stormtrooper นะครับ จากนั้นก็ นำชิ้นส่วนอื่นๆใส่ประกอบตามเข้าไปนะครับ Stormtrooper ของเราก็เหมือนกับสามารถร้องเพลงได้นะครับ จะมีแสงขยับตรงปากนี้นะครับ
'Cause we shared the laughter and the pain, and even shared the tears. You're the only one who really knew me at all.